ไหนๆก็ไหนๆยังอยู่กับการเลือกตั้ง
แน่นอนค่ะใกล้เข้ามาแล้วค่ะ
เขาเริ่มเปิดให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าสำหรับนอกราชอาณาจักร
ใช่ค่ะ
กรณีเลือกตั้งล่วงหน้าใน
ประเทศไทย
ประเทศไทยนี่เขาจะเริ่มวันที่เท่าไหร่
17 สัปดาห์นี้วันที่ 17ใช่ค่ะและ
วันเดียว อาทิตย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะวันอาทิตย์ที่17แล้วก็ถัดไป24ก็เลือกตั้งจริงๆแล้วแหละ
โอเค มาดูข้อมูลตรงนี้กันนิดหนึ่ง
ค่ะข้อมูลอะไรคะ
ข้อมูลดังต่อไปนี้มันน่าจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าคนไทยกระหายการเลือกตั้งมากเลย
ก็บอกแล้วไงว่าอยากไปเลือกตั้ง
<laughs> เอาเดี๋ยวเอาเพจที่หนึ่งขึ้นก็แล้วกันนะ
อ่ะไปดูอะไรบอก
เราไปดูข้อมูลผู้ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้ง
ค่ะ
ยอดทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ ที่มาลงทะเบียนไว้กับทางสำนักงานกกต.
ค่ะ
ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้ง
ค่ะทั้งหมดนะคะ
2,632,935 คนย่อๆก็คือ 2.63 ล้านคน
ล้านคน2 ล้านกว่าคนนะ
ไปดูสิครับว่า 5 อันดับแรกนี้ประกอบด้วยจังหวัดไหนเป็นจำนวนเท่าไหร่ครับ
แน่นอนค่ะจังหวัดแรกนะคะกรุงเทพมหานครค่ะ 928,789 คนค่ะตามมาด้วยชลบุรีค่ะ 221,541 คนค่ะและต่อมาด้วยสมุทรปราการค่ะ 164,575 คนค่ะและปทุมธานีนะคะ 134,783 คนค่ะนนทบุรีอันดับ 5 นะคะ 97,321 คนค่ะ
เอาเป็นว่าใน2.6 ล้านที่ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้ง
ค่ะ
ครึ่งหนึ่งอยู่ใน5จังหวัด
ค่ะ
ครึ่งหนึ่งใช้สิทธิ์นอกเขต5จังหวัดกรุงเทพชลบุรีสมุทรปราการปทุมธานีนนทบุรีตรงนี้
รอบๆกรุงเทพ
นึกภาพออก คนต่างจังหวัดมาทำงานในกรุงเทพปริมณฑลเยอะ
ค่ะ
คนต่างจังหวัดไปทำงานที่ชลบุรีก็เยอะ
ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
คราวนี้เราไปดูข้อมูลผู้ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกราชอาณาจักร
ในต่างประเทศ
ยอดรวมทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ100
119,184 คน
ใน67ประเทศ
ย่อๆก็คือ 1.19 แสนคนใน 67 ประเทศ
ใช่ค่ะ
5 อันดับแรกประกอบด้วย
ประเทศแรกนะคะออสเตรเลียค่ะ 16,183 คนค่ะตามมาด้วยสหรัฐอเมริกานะคะ 15,000 กับ 10 คนค่ะและก็จีนนะคะ 1996 คนค่ะแล้วก็สหราชอาณาจักรอังกฤษนะคะ 7,926 คนค่ะแล้วก็ตามมาด้วยญี่ปุ่นค่ะ 7,758 คนค่ะ
ใน 119,000 คนที่ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกราชอาณาจักรปรากฏว่าครึ่งหนึ่ง ก็อยู่ใน 5 ประเทศ
เนี่ยแหละค่ะ
ออสเตรเลียสหรัฐจีนอังกฤษและญี่ปุ่น
จีนอังกฤษญี่ปุ่น สะท้อนอะไรบอกอะไรคะ
ที่มาเลเซียมีคนขอใช้สิทธิ์ เลือกตั้งล่วงหน้านอกราชอาณาจักร
183 คน
5,183 คนนะ
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้
ไม่น้อยนะคะเราเห็นคิวแน่นรอยาวเหยียดต้องขยายวันลงคะแนนเป็นวันนี้วันหนึ่งที่กัวลาลัมเปอร์ค่ะ
และก็ต้องขยายคูหาจาก3เป็น4
ใช่แล้วก็มีกล่องกระดาษนั่นคือคูหาเพิ่มเติม
แต่ไอ้คูหาที่ 4 ก็คือกล่องกระดาษ
<laughs> กระดาษ ไม่ใช่คูหาที่เขาให้นะเป็นคูหาที่มันไม่พอเขาเพิ่มมาให้นะกล่องกระดาษ
ไอ้ผมสงสัยหีบบัตร
หีบบัตรเป็นกระดาษหรือเปล่าหรอหรือยังไง
นั่นสิไอ้หีบบัตรเลือกตั้งทำจากประเทศไทยส่งไปหรือว่า แต่ละสถานทูตเขาทำกันเอง
นั่นสิ
ไม่รู้ผมไม่ทราบจริงๆลืมถามรองนัด
อ่ะ ไม่ทันท่านรองติดประชุมติดภารกิจนะคะเอาแล้วนะคะเป็นสะท้อนบอกอะไรคะ
ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันก็ถือว่าเป็นสัญญาณคนกระหาย
อยากเลือกตั้ง
คนไทยกระหายเลือกตั้ง
ก็คือทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย
ก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ผมนึกสนุกนะคุณแมวสาว
อะไรอีกคะคิดอะไรต่อเหรอคะ
ในจำนวนของผู้ใช้สิทธิ์ ในจำนวนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าครั้งนี้ไม่ใช่ จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ครั้งนี้ปี62เนี่ยน่าจะ51หรือ54ล้านคนอ่ะ
50 กว่าล้านคนค่ะ
51หรือเปล่า
ค่ะโดยประมาณค่ะ
51.4 หรือเปล่า
ค่ะ
50 กว่าล้านคนปรากฏว่าเป็นคน รุ่นเยาว์อายุ 18 ถึง 25 เสีย 7 ล้านคน
ใช่นี่เป็น New Voter รุ่นใหม่ครั้งแรกที่จะได้ใช้สิทธิในการเลือกตั้ง
สมมุติว่าท่าน New Voter ของคุณแมวสาวมาสัก
มาหมด
8-90% ล่ะ
นี่เอามาให้ 100% เลยนะแบบคึกคักมากไง
มาแบบ 8-90% จะเกิดอะไรขึ้นผมว่ามันเป็น้จุดเปลี่ยนการเมืองประเทศได้เหมือนกันนะ
โอ มีโอกาสค่ะ
อยากจะบอกกับน้องๆทั้งหลาย ถ้าอยู่ในกลุ่ม7ล้านเสียงที่มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งนี้ จำไว้เลยนะเสียงของคุณเปลี่ยนประเทศเปลี่ยนการเมืองประเทศได้
เพราะฉะนั้นออกมาใช้สิทธิ์กันนะคะพักสักครู่ค่ะ